بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราในฐานะเป็นมุสลิมนะครับเราต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างเรา อัลลอฮ์เท่านั้นแหละที่จะดูแลเรา และที่สำคัญที่สุดอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่ร่ำรวยเป็นผู้ที่มีความสามารถมหาศาล อัลลอฮ์สามารถ ให้กับเราได้ทุกสิ่งอย่าง นะครับ เมื่อเราขอเพียงแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้จักอัลลอฮ์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า อยู่วันดีคืนดี ก็มาขอต่ออัลลอฮ์ทั้งๆที่ผ่านมาไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่เคยสุญูดต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ละหมาดต่ออัลลอฮ์ มีปัญหาไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์นึกถึงคนนู้นคนนี้จนกระทั่งหมดแล้ว นะครับเพิ่งมานึกถึงอัลลอฮ์ อย่างนี้ จะให้อัลลอฮ์ช่วยคงไม่ได้ นะคงจะยาก แต่ในเมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์นะครับ ดีในยามสุขสบายแน่นอนอัลลอฮ์ตาลาก็จะรู้จักเรา รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้คำสั่งเสีย ประการหนึ่งซึ่งเป็นประการสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ มีความสุขและสามารถผ่าทางตัน ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ นะครับนั่นก็คือการที่ เรา รู้จักอัลลอฮ์ ท่านรอซูลบอกตะอารุฟอิลัลลอฮิ ฟิรรคอ จงรู้จักอัลลอฮ์ในยามที่ท่านสุขสบายนะครับยะริฟุกะฟิชิดดะอัลลอฮ์ก็จะรู้จักเราในยามที่เราลำบาก ตะอารุฟอิลัลลอฮ์นะครับจงรู้จักอัลลอฮ์ในยามที่เรา สุขสบายนะตอนนี้แข็งแรงครับ ตอนนี้มีเงินตอนนี้สบาย ถามว่ารู้จักอัลลอฮ์ไหมหรือในขณะที่สบายหรือว่ามีเงินเนี่ยรู้จักคนนั้นคนนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดพยายามที่จะทำตัวหาตัวพาตัวไปให้คน คนที่อะไรนะครับคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีตำแหน่งรู้จัก เช่นพอจะมีเงิน บ้าง ก็ซื้อกระเช้าไปให้นายกซื้อกระเช้าไปให้นายกอบต. ซื้อกระเช้าไปให้สส ไปต้องการให้เขารู้จักเรา หรือไปทำความเสนอตัวไปให้เขารู้จัก หวังว่าพวกเขาเหล่านั้นจะช่วยเหลือ แต่เราไม่ได้เสนอตัวไปให้อัลลอฮ์รู้จักเลย นะครับ เราไม่ได้สุญูดต่ออัลลอฮ์เราไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวเดินทางไปมัสยิดไปบ้านของอัลลอฮ์ไปสุญูดต่ออัลลอฮ์ไปแต่ว่าจุมุ่งอยู่กับอัลลอฮ์ นะครับ แต่เรากลับไปหาคนอื่นอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยามเราลำบากเนี่ยในขณะที่เราสบายแต่เราไม่ไม่ทำตัวเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ไม่ทำตัวให้อัลลอฮ์รู้จักไม่ทำตัวให้อัลลอฮ์พอใจไม่ทำตัวให้อัลลอฮ์เมตตา พอยามลำบากเราก็มาขอต่ออัลลอฮ์ นะครับอย่างนี้เป็นสิ่งที่ บอกได้เลยว่าโอกาสจะถูกตอบรับมันน้อยเพราะท่านรอซูลได้ย้ำแล้วว่าตะอารอฟอิลัลลอฮ์ฟิรรคอจงรู้จักอัลลอฮ์ในยามที่ท่านสุขสบาย ยะอาริฟกะ ฟิชิดดาอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรู้จักท่านในยามที่ท่านลำบาก นะครับลำบากขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลา รู้จักเราช่วยเหลือเราได้ พี่น้องจะเห็นว่าอัลลอฮ์ร่ำรวยอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮ์สามารถช่วยให้กับคนที่อะไรนะครับคนที่ไม่ได้กราบไหว้อัลลอฮ์ด้วยซ้ำนะแต่ทำไปตามสูตรของอัลลอฮ์ขยันหมั่นเพียรประหยัดมัธยัสถ์มุ่งมั่น รวยกันเป็นสิบล้านรวยกันเป็นร้อยล้านนะครับ นะในดุนยา นะเศรษฐีน้อย ร้อยล้านอะไรเหล่านี้เป็นต้นรวยได้นะครับ ทั้งๆที่เขาไม่ได้กราบไหว้อัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ก็ช่วยเขาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะพยายาม พยายามที่จะทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มากๆและอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรู้จักเรานะครับ สุดท้ายเลยอยากจะบอกว่า จงทำตัวเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์นะครับมุ่งมั่นที่จะทำการสุญูดต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลารักเราพอใจเราแน่นอนเหลือเกินนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะช่วยเหลือเรา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับอัลลอฮ์ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ครับ ก็ขอให้พวกเราได้พยายามที่จะทำตัวเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับแล้วตะวักกันอัลลอฮ์มากๆนะครับว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้กับก็ขออนุญาต นำเสนอเรื่องราวประเด็นนี้นะครับให้กับพวกเราในในมุมตรงนี้ นะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่ เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์เยอะๆเข้าใกล้ชิดยังไงอย่างน้อยๆที่สุดอีกนิดนึงนะครับ ก็ด้วยการละหมาดให้ครบห้าเวลาสุนัตหน้าหลังละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตุฮาละหมาดวิเตรถือศีลอด สามวันนะครับในหนึ่งเดือน ช่วยเหลือชาวบ้านตามคำสั่งของอัลลอฮ์ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะครับอัลลอฮ์ก็จะรู้จักเรา วันใดที่เรายากลำบากขึ้นมานะครับอัลลอฮ์จะรู้จักเราขึ้นมาทันทีช่วยเหลือเรา แต่บางครั้งไม่ต้องรอไปถึงตรงนั้นหรอกครับถ้าเรา นะครับทำการ อิบาดะห์ให้อัลลอฮ์รู้จักแล้วก็ช่วยเหลือทำงานศาสนาต่างๆนานา ถ้าเราต้องการที่จะก้าวไปสู่งานหนึ่งซึ่งที่มันต้องใช้เงินใช้ทองมากมาย อัลลอฮ์ก็จะช่วยนะครับอัลลอฮ์ก็จะช่วยให้งานนั้นสำเร็จอย่างง่ายดายในเมื่อเรารู้จักอัลลอฮ์ กับสุดท้ายนี้ขออัลลอฮ์ประทานฮิดายะห์ให้กับ พวกเราได้เข้าใจศาสนาแล้วก็นำศาสนามาใช้ได้อย่างถูกต้องและได้รับสวรรค์กันทุกคนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์